การคัดเลือกรางวัลผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม นายจักรคำ โง่ยเตจา ผู้ใหญ่บ้านบ้านป่าเบาะ หมู่ แปด ตำบลแม่แรง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ปัจจุบันอายุ ห้าสิบห้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดเก้า บ้านป่าเบาะ หมู่ แปด ตำบลแม่แรง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองห้าหกหนึ่ง ถึงปัจจุบัน จบการศึกษาสูงสุด มัธยมศึกษาชั้นปีที่ หก ข้อมูลในการปกครองรับผิดชอบ พื้นที่ในการปกครอง บ้านป่าเบาะ ตั้งอยู่หมู่ แปด ตำบลแม่แรง ทางทิศตะวันตกของอำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ห่างจากอำเภอป่าซาง สอง กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองจังหวัดลำพูน สิบสี่ กิโลเมตร มีเนื้อที่ ห้าร้อยเก้าสิบหก ไร่ สาม งาน ยี่สิบสี่ ตารางวา โดยมีวัดกอม่วงเป็นศูนย์รวมยึดเหนี่ยวจิตใจทางพระพุทธศาสนา ในหมู่บ้านไม่มีโรงเรียน อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของเทศบาลตำบลแม่แรง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่แรง มีอสม จิตอาสา และกลุ่มชมรมต่างๆ ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ค้าขาย และรับจ้างทั่วไป ชุมชนมีสายสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่น ที่ตั้งและอาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือติดกับบ้านล้อง ตำบลป่าซาง ทิศใต้ติดกับบ้านกองงาม ตำบลแม่แรง ทิศตะวันออกติดกับบ้านหนองหอย ตำบลป่าซาง และทิศตะวันตกติดกับบ้านท่าต้นงิ้ว ตำบลปากบ่อง ลักษณะที่ตั้งภูมิประเทศ มีสภาพดินเหมาะแก่การเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ มีน้ำใช้ในการเกษตรและอุปโภคบริโภคตลอดปี มีสภาพยาวเป็นแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวประมาณครึ่งกิโลเมตร เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำและภูเขา มีสามฤดูคือ ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว จำนวนประชากรในการปกครอง ประชากรทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน แบ่งเป็นชาย สามร้อยสิบเอ็ด คน หญิง สามร้อยหกสิบ คน ผู้สูงอายุทั้งหมด สองร้อยสามสิบสาม คน แบ่งเป็นชาย เก้าสิบห้า คน หญิง หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน ผู้พิการทั้งหมด ยี่สิบแปด คน แบ่งเป็นชาย สิบเจ็ด คน หญิง สิบเอ็ด คน มีครัวเรือนทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ ครัวเรือน สองร้อยห้าสิบเจ็ด ครอบครัว ข้อมูลประชากรจำแนกตามอายุและเพศ ดังนี้ มีรายชื่อคณะกรรมการหมู่บ้าน ดังนี้